ซุ้มกอ ซุ้มกอพระธาตุพนมท่านผู้ชม นี่ มีชุดเบญจภาคี นี่ ซุ้มกอพระธาตุพนม ถ่ายให้ท่านผู้ชมชม เนี่ย เนื้อชม ซุ้มกอพระธาตุพนม เนี่ย มีชุดเบญจภาคี ถ่ายให้ท่านผู้ชมชม นี่ จัดชุดเบญจภาคีมาด้วยกันห้าองค์ท่านผู้ชม สมัยรัชกาลที่ 4 สร้างเนี่ย พระธาตุพนมเนี่ย เนื้อเดียวกัน มีอยู่ห้าองค์ท่านผู้ชม นี่ จะไม่ถ่ายด้านหลังท่านผู้ชม มันโฟกัส ถ่ายด้านหน้าอย่างเดียว พระองค์เล็ก นี่ พระธาตุพนม ซุ้มกอ จัดชุดเบญจภาคีห้าพระองค์ เนี่ย ถ่ายให้ท่านผู้ชมชม สวยที่สุดในโลก สาย Jamlong 062 636 3451 มีอยู่ห้าองค์นะผู้ชม สมเด็จถ่ายไปแล้ว นี่องค์ที่สอง ซุ้มกอ เนี่ย สร้างพระธาตุพนม สมัยรัชกาลที่ 4 เหนืออัน ซุ้มกอเหนืออันกำแพงเพชร ดินกำแพงเพชรยังเห็นอยู่ ชัดเจนท่านผู้ชม เนี่ย ถ่ายให้ท่านผู้ชมชม สวยที่สุดในโลก นี่ของแท้ท่านผู้ชม ไม่ได้ สมัยรัชกาลที่ 4 เนี่ย สาย Jamlong จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ